พุทธพจน์เตือนใจ บุคคลใดห่อกฤษณาไว้ด้วยใบไม้ แม้ใบไม้ของคนนั้น ย่อมมีกลิ่นหอมฟุ้งไป การเข้าไปคบนักปราชญ์ย่อมเป็นเหมือนอย่างนั้น บัณฑิตรู้ความสำเร็จผลของตน ดุจใบไม้ห่อกฤษณาแล้ว ไม่พึงเข้าไปคบอสัตบุรุษ พึงคบสัตบุรุษ เพราะอสัตบุรุษนั้น มักจะนำไปสู่นรก ส่วนสัตบุรุษชักนำไปสู่สุคติโลกสวรรค์ มาจากสติคุมพาชาดก ชีวิตในสัมปรายภพของมนุษย์เราจะตัดสินกันว่าจะไปอบายภูมิหรือสุคติภูมิ ส่วนหนึ่งก็ดูกันที่การคบมิตรนี่แหละ ถ้ามิตรสหายดี ก็มีสุคติเป็นที่ไป เพราะมิตรดี หรือสัตบุรุษจะชักนำเราให้ดำรงอยู่บนหนทางแห่งสวรรค์และพระนิพพาน จะไม่แนะนำไปในทางเสื่อม พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ชื่อว่าเป็นยอดกัลยาณมิตรของโลก รองลงมาคือ พระปัจเจกพุทธเจ้า และพระอรหันตเจ้าทั้งหลาย ถ้าหากใครได้มีโอกาสพบเห็น ได้ฟังธรรม ได้สนทนาธรรม และได้บำเพ็ญบุญกับพระอริยเจ้าเหล่านี้ บุคคลนั้นนับได้ว่าเป็นผู้มีโชคอย่างมหาศาล ที่ได้สัตบุรุษแนะแนวทางไปสวรรค์และพระนิพพาน เพราะชีวิตในสังสารวัฏนี้ แวดล้อมด้วยภัยนานับประการ มีภัยที่น่าหวาดกลัวที่สุดก็คือ ภัยในอบายภูมิ เพราะภพของอบายนั้น เป็นภพที่เสวยวิบาก มีความทุกข์ทรมานแสนสาหัส เมื่อพลัดตกไปในอบายแล้ว กว่าจะกลับมาสู่สุคติภูมิได้ ต้องใช้เวลายาวนานมากเลยทีเดียว ดังนั้น เราจึงควรคบมิตรดีๆ ที่แนะนำทางสว่าง ให้ดำรงชีวิต อยู่ด้วยความตั้งใจทำคุณงามความดี มีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง ที่ระลึกอันสูงสุด หมั่นทำทาน รักษาศีล และเจริญสมาธิภาวนา เพราะสิ่งนี้จะเป็นเครื่องยืนยันว่า เราจะได้ไปสู่สุคติภูมิอย่างเดียว จากส่วนหนึ่งของรายการธรรมะเพื่อประชาชน